สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมนำ4สิ่งต้องห้ามนะฮะที่ห้ามรับประทานสำหรับคนที่มีรูปกากบาทอยู่กลางฝ่ามือ คนที่มีรูปกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยนะครับอย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาว่าเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวมานะครับเป็นคนที่มีของนั่นเอง เป็นคนที่มีเทวดานะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยตามติดมา ตั้งแต่ชาติปางก่อนเลยนะครับแล้วก็หวังให้คุณเนี่ยชาตินี้เนี่ยมาทำความดีนะครับมาเผยแพร่ศาสนามาสรรสร้างความดีมาช่วยคน นะครับเพื่อที่จะเสริมกำลังบุญให้เขาเนี่ยมีสิ่งดีๆติดตัวไปในชาติหน้าหรือภพหน้านี้นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าคนที่มีรูปกากบาทกลางมือเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วนะครับเป็นคนที่มี sixth sense สูงเป็นคนที่ ชอบทำคิดอะไรนะครับแล้วมันจะเป็นไปตามนั้นอยู่ตลอดเลยแต่ว่าอย่างที่บอก สำหรับคลิปนี้นะครับคนที่มีรูปกากบาทกลางมือเนี่ยนะครับก็ไม่ควรทำนะครับเพราะว่าเขาว่ากินไปแล้วนะมันก็จะโชคร้ายตลอดเลย ติดตัวคุณไปนะครับหรืออาจจะถึงขั้นซวยนะครับทำอะไรก็ไม่ขึ้นรับรองว่าเทวดาไม่อยู่ด้วยนะครับเทวดานางฟ้าหนีออกหมดนะครับไม่อยู่ด้วยถึงขั้นซวยเลยทีเดียวมีอะไรกันบ้างเราไปตามพร้อมๆกันครับผมสิ่งแรกเลยนะครับก็คือ ตัวเงินตัวทองนั่นเองเราเชื่อกันว่านะครับตั้งแต่โบราณโบราณแล้วว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยหรือบางคนก็เรียกว่าตัวเหี้ยนะฮะเป็นสัตว์ที่กินเนื้อสกปรกกินของสกปรกกินซากศพถ้าเราพูดกันตามหลักวิชาแบบ ความเชื่อหรือไสยศาสตร์นะครับไม่ได้พูดตามหลักวิทยาศาสตร์ตัวเงินตัวทองเนี่ยหรือตัวเหี้ยเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ในตามสุสานต่างๆนะครับไปกินซากศพกินของเน่านะแล้วบางสิ่งบางอย่างเนี่ยสิ่งที่มันกินมาเนี่ยมันก็อยู่ในตัวเงินตัวทองพวกนี้แหละนะครับสิ่งชั่วร้ายต่างๆภูตผีวิญญาณครับหรือสิ่งอาถรรพ์ลี้ลับต่างๆเนี่ยมันก็จะฝังอยู่ในตัวของ ตัวเงินตัวทองหรือตัวเหี้ยนี่แหละนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครท่านใดนะไปนำเนื้อพวกนี้ นำมากินนะครับสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมาอยู่ในตัวเราเทวดานางฟ้าเนี่ยไม่อยู่ด้วยแน่นอนนะครับหนีหมดคุณทำมาค้าขายอะไรนะครับมันก็จะทำมาค้าขายไม่ขึ้น ดวงคุณก็จะเป็นคนดวงตกนะฮะจากคนที่ปกติอาจจะดวงดี พอกินเนื้อพวกนี้เข้าไปรับรองว่าคุณเนี่ยดวงตกอย่างไม่มีเหตุผลเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มีรูปกากบาทกลางมือเนี่ยนะครับห้ามอย่างเด็ดขาดเลยในการกินเนื้อตัวเงินตัวทองนะครับอันที่สองเลยนะครับที่ผมกำลังจะมาบอกก็คือ เนื้อสุนัขนะฮะหรือเนื้อหมาเนี่ย ห้ามกิน อันนี้เราไม่ได้พูดถึงต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศข้างเคียงเรานะครับ หรืออะไรเนี่ยที่เขากินเนื้อหมากันเนี่ย นะครับ แต่ในส่วนของเราเองเนี่ยนะครับ เราว่ากันว่าหมาหรือสุนัขเนี่ยนะครับ เป็นสัตว์ซื่อสัตย์ เป็นสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้นะครับ เพื่ออยู่คู่กายกับมนุษย์มาช้านานแล้ว เราเลี้ยงเขาเพราะว่าความน่ารักของเขา ความซื่อสัตย์ของเขา นะ และพวกเนี้ยคุณสังเกตไหมว่าเวลามันเห็นสิ่งลี้ลับอะไรต่างๆ เห็นผีเห็นอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ มันก็จะสัมผัสได้ก่อนเราเสมอ มันมีเซนส์วิเศษ สัมผัสวิเศษนะครับสำหรับพวกสุนัขหรือหมาเนี่ย นะครับ ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ปะทะกับสิ่งลี้ลับหรือสิ่งอาถรรพ์อยู่ก่อนเราตลอด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เลี้ยงสุนัขตามบ้านหรือหมาตามบ้าน ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันแปลกๆเข้ามาเนี่ย พวกเนี้ยเขาจะไปรับก่อนเราตลอด นะครับ บางครั้งเนี่ยสิ่งชั่วร้ายหรือสิ่งเร้นลับต่างๆเนี่ยมันก็จะปะทะ เข้ามาในตัวหมา ก่อนเสมอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปกินเนื้อของเขาเนี่ย เราก็มีความเชื่อกันว่ามันมีสิ่งลี้ลับหรือสิ่งอะไรบางอย่างนะครับ ที่มันอาจจะมาปะทะซ่อนเร้นอยู่ในตัวของเขา นะครับคุณกินเข้าไปเนี่ยดวงคุณซวยแน่นอน ดวงตกนะครับ ยังไม่มีเหตุผลเหมือนกัน เราไม่รู้หรอกครับว่าเขาเนี่ยไปเจออะไรมาบ้าง ในสิ่งที่เขาเห่าที่เขาหอนเนี่ยเราไม่รู้เลยเนี่ยบางคนกินเนื้อหมาเข้าไปเนี่ยอาจจะถึงขั้นเป็นบ้าวิปริตวิปลาสไปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามีสิ่งหลายอย่างให้เรารับประทานนะฮะขอให้ท่านที่มีกากบาทกลางมือเนี่ยนะครับหลีกเลี่ยงห้ามกินเนื้อหมาอย่างเด็ดขาดนะครับ อย่างที่3กันแล้วนะก็คือของไหว้ผี นะฮะหรือของไหว้ศพต่างๆนะตรงนี้นะ เป็นสิ่งอาถรรพ์เร้นลับนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราไปไหว้ผี นะครับ หรือไหว้ศพต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เขาไปเจออะไรมาบ้าง นะสัมภเวสีต่างๆที่เราไปไหว้หน้าบ้านต่างๆ เราไม่รู้ว่าพวกนี้มากินมาเลียมาจับนะฮะและสิ่งพวกนี้มันก็คือสิ่งชั่วร้ายทั้งนั้น พอเรามารับประทานต่อนะฮะเราไม่รู้หรอกว่าเราไปเจออะไรมาบ้างนะฮะน้ำลายผีสิ่งชั่วร้ายที่เขาจับที่เขากินมานะครับแล้วถามว่าดวงเราอยู่ดีๆเนี่ยเราไปกินของเหลือจากของ เหล่านี้ นะฮะมันจะทำให้ชีวิตของเราเจริญได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยที่มีความเชื่อว่าแม้กระทั่งไปงานศพเองเนี่ยนะครับก็ทำอาหารเลี้ยงเองเนี่ยบางคนยังหลีกเลี่ยงเลยครับซึ่ง บอกว่าคนที่ยิ่งดวงตกอยู่แล้วเนี่ยนะครับไปกินอาหารในงานศพเนี่ยอาจจะยิ่งทำให้ดวงตกเจ็บไข้ได้ป่วยไปกันใหญ่เลยครับแต่ผมน่าจะเน้นย้ำนะครับไม่ได้อาหารที่เราเลี้ยงงานศพนั้นแต่ผมได้เน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องของอาหารที่เราไปไหว้นะครับไหว้ศพไหว้บรรพบุรุษหรือไปไหว้สัมภเวสีต่างๆของเหลือแล้วนะครับเราให้หมาให้แมวจรจัดกินกันไปนะครับเราอย่าไปนำมารับประทานนะครับถ้าคุณไม่อยากดวงตกเรามาถึงเนื้อประเภทสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมนำมาฝากคนที่มีกากบาทกลางมือกันนะครับก็คือ เนื้อช้างหรือเนื้อม้า บางคนนะครับยิ่งเป็นพวกตะวันออกกลางเนี่ยนะครับเขาก็กินเนื้ออูฐเนื้อม้ากันเป็นเรื่องปกติ นะแต่ในความเชื่อนะครับในหลักของไสยศาสตร์นะครับผมไม่ได้พูดของวิทยาศาสตร์เราเชื่อกันว่าเนื้อช้างเนื้อม้าเนี่ยนะครับเป็นพาหนะของพระมหากษัตริย์หรือนักรบที่มีความสำคัญในอดีตกาล นะเราก็จะไม่นำมากินนะครับเพราะว่ากินแล้วมันก็ ไม่ได้โชคดีอะไรขึ้นมาเขาเป็นสัตว์ที่มีคุณค่าครับเป็นสัตว์ที่ นำพา ให้เราเนี่ยอยู่รอดปัจจุบันเขาไปออกรบเขาไปทำศึกสงครามนะครับเขาไปเจอสิ่งร้ายๆสิ่งโหดร้ายมาบ้างเยอะแยะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราไปนำเนื้อช้างเนื้อม้ามากินเนี่ยมันจะทำให้ดวงของเราเนี่ยนะครับ ดวงตกนะครับบางคนเนี่ย ทำอะไรก็ทำมาค้าไม่ขึ้นนะครับจงเจอแต่วิบากกรรมต่างๆเจอแต่ศึกหนักอย่างที่ช้างม้าเขาเจอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ต้องนึกถึงบุญคุณของช้างม้าด้วยเราเชื่อกันว่าเขาเป็นพาหนะ ของนักรบของกษัตริย์ในสมัยโบราณเพราะฉะนั้น เราหลีกเลี่ยงนะครับอย่าไปรับประทานเนื้อเขา นี่ก็คือ4อาหารประเภทที่ผมนำมาฝากโดยเฉพาะคนที่มีรูปกากบาทกลางมือนะฮะ ถ้าไม่อยากดวงตกอย่ารับประทาน วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ